ก็มาเจอกับคุณครูปัญญานะครับ เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนนะครับ ก็คือในคลิปนี้ก็จะสอนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ เป็นรายวิชาเพิ่มเติม นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ขึ้นในเรื่องของการแยกแยะนะครับ ผลประโยชน์ส่วนตนและก็ผลประโยชน์ส่วนรวมไปแล้วนะครับ นักเรียนก็พอที่จะ ทราบนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนเนื้อหานะครับ กันเล็กสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะ ขึ้นในเรื่องต่อไปนะครับ ครับก็มาทบทวนในเนื้อหาที่หนึ่งนะครับ ก็คือผลประโยชน์ส่วนตนหรือว่าผลประโยชน์ส่วนบุคคลนะครับ ก็จะหมายถึงว่าการกระทำที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองครอบครัวพวกพ้องนะครับ ให้ได้ผลประโยชน์ แล้วก็ทำให้ รัฐเนี่ยเสียผลประโยชน์ไปนะครับ และผลประโยชน์ต่อมานะครับ ก็คือผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ผลประโยชน์ส่วนรวม ก็จะหมายถึงการที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยได้ทำตามหน้าที่ของตนเองนะครับ ตามบทบาทหน้าที่ และนำมาซึ่งประโยชน์ของส่วนรวมหรือว่าของรัฐนะครับ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประโยชน์ส่วนตนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมนะครับ และเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากผลประโยชน์ส่วนตนและก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็คือ อยู่ระหว่างส่วนผลประโยชน์ส่วนตนแล้วก็อยู่ระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เรียกว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนนี้ก็จะหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินการตามหน้าที่ของตนเอง โดยมีผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าไปแอบแฝงอยู่นะครับ หรือนำประโยชน์หรือความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจ ในการดำเนินงานของรัฐนะครับ หรือใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองและบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อันนี้คือความหมายของคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ นะครับ เพื่อจะให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็จะมี เป็นแผนภาพนะครับ ให้นักเรียนได้ดูนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นในลักษณะของสถานการณ์ซึ่งบุคคลเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองนะครับ อย่างครูจะยกตัวอย่างก็ เอาใกล้ๆตัวแล้วกันเนาะ ก็คืออย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยต้องการครูสอนภาษาไทยนะครับ เพิ่มเพราะว่าคุณครูเนี่ยอาจจะน้อยนะครับ ทางโรงเรียนก็เลยอยากจะจัดสอบ เพื่อหาครูเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ส่วนรวมก็คือโรงเรียนต้องได้ครูภาษาไทยเพื่อให้การเรียนการสอนเนี่ยเป็นไปอย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าครูภาษาไทยขาดอยู่ อันนี้คือประโยชน์ส่วนรวมนะ แต่ว่าเผอิญนะครับ ท่านผอ.โรงเรียนแห่งนั้นเนี่ย มีลูกมีหลานหรือว่ามีญาติพี่น้องเนี่ยที่จบ ครูเรียนครูมาหรือจะจบเอกภาษาไทยมาด้วยพอดีเลยนะครับ ปรากฏว่าท่านผอ.นี่ก็เลย จัดสอบนะครับ แต่อาจจะ มีการโกงข้อสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จึงทำให้ลูกหลานท่านผอ.คนนี้เนี่ยครับ ได้มารับตำแหน่งเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนแห่งนี้ นะ คนอื่นนะที่จะสอบด้วยก็ ก็ไม่สามารถเอาชนะได้เนาะนะครับ สรุปก็คือผอ.เนี่ยก็ได้จ้าง ญาติพี่น้องลูกหลานตัวเองหน่อยมาเป็นครูนะครับ อ่ะมาดูกันว่าผลประโยชน์ส่วนตัวคืออะไรผลประโยชน์ส่วนตัวก็คือผอ.เป็นไงครับได้ลูกหลานญาติพี่น้องตัวเองเนี่ย ได้ประโยชน์ก็คือได้มาเป็นครูนะครับตามที่ตั้งใจไว้ ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับที่ได้ก็คือโรงเรียนได้ครู เพื่อที่จะมาสอนเด็กนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยก็คือ คนที่มาเป็นครูเนี่ย ก็เป็นญาติกับผอ.นะครับ มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่ และต่อไปครูก็จะมายกตัวอย่างนะครับในกรณีของ เอ่อ การกระทำผิดในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยว่ามีกี่กรณีนะครับ เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอคลิปนะครับให้นักเรียนได้ดูได้ศึกษาเพิ่มนะครับ และเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ ก่อนที่เราจะ ทำงานส่งครูในท้ายชั่วโมงนะครับก็ขอให้เรียนตั้งใจดูอย่าง อย่างดีนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ
บนโลกนี้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที เรื่องนี้อาจเกิดในโรงเรียนของคุณ ที่ทำงานของคุณ หรือในครอบครัวของคุณ หรือสังคมของคุณก็เป็นไปได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ผู้ที่ทำหน้าที่เพื่อสังคมส่วนรวม เช่น นักการเมือง เจ้าหน้าที่ของรัฐ กลับคิดและทำเพื่อตนเอง การทำผิดประเภทนี้เรียกว่า การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม การกระทำเหล่านี้เกิดจากระบบการคิดที่ไม่สามารถแยกแยะเรื่องประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้ ทำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของการทุจริตคอร์รัปชัน การกระทำใดเข้าข่ายการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม หนึ่ง การรับผลประโยชน์ต่างๆ Accepting benefits นายจัดหนักรับเงินใต้โต๊ะจากผู้รับเหมาก่อสร้างงานรายหนึ่ง เพื่อให้ชนะการประมูล สอง การทำธุรกิจกับตัวเอง Self Dealing หรือเป็นคู่สัญญา Contract นายจัดแจงจัดซื้อรถตู้จากบริษัทของภรรยา สาม การทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งสาธารณะ หรือหลังเกษียณ Post Employment นายจัดฉาก อดีตข้าราชการระดับสูง เกษียณอายุราชการไปไม่ถึงสองปี แต่กลับมารับเป็นที่ปรึกษาของบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานเดิม สี่ การทำงานพิเศษ Outside Employment or Moonlighting นางสาวจัดให้อาศัยตำแหน่งหน้าที่ราชการฝ่ายบัญชี สร้างความน่าเชื่อถือ ออกไปรับงานที่ปรึกษาหรือทำบัญชีให้กับบริษัทที่ต้องถูกตรวจสอบบัญชี ห้า การรู้ข้อมูลภายใน Inside Information นายจัดไปรู้ข้อมูลของการสร้างถนน แล้วให้เครือญาติของตนเอง กว้านซื้อที่ดินตามแนวถนนตัดผ่านไว้ล่วงหน้า เพื่อมาขายให้กับหน่วยงานในราคาที่สูง หก การใช้บุคลากรหรือทรัพย์สินของหน่วยงานเพื่อประโยชน์ส่วนตน Using employer property for private advantage นายจัดเต็มใช้ลูกจ้างของหน่วยงานราชการ ขับรถราชการ ขนโต๊ะ เก้าอี้ของหน่วยงานราชการไปใช้ในงานแต่งงานของลูกสาว เจ็ด การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมือง Pork Barreling นักการเมืองจัดการใช้งบของสาธารณะเพื่อสร้างลานสุขภาพ เพื่อหาเสียงและใส่ชื่อของตนแสดงความเป็นเจ้าของลานสุขภาพแห่งนั้น แปด ความสัมพันธ์ทางเครือญาติ Family Relation การเอื้อประโยชน์กันระหว่างพ่อกับลูก ระหว่างสามีกับภรรยา นายจัดเลย อดีตผู้บริหารหน่วยงานราชการ ฝากลูกชายเข้าทำงานในหน่วยงานราชการเดิมกับผู้บริหารคนปัจจุบัน เก้า การใช้อิทธิพล influence การใช้อิทธิพลเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เช่น ฝากเด็กเข้าโรงเรียน ฝากคนเข้าทำงาน ตัวอย่างเช่น นายจัดสรรพาลูกสาวไปฝากฝังให้กับผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่ง ให้ได้เป็นคุณครู ถ้าไม่ดำเนินการจะไม่อนุมัติงบประมาณสร้างหอประชุมแห่งใหม่ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม เป็นพฤติกรรมที่อยู่ระหว่างจริยธรรมกับการทุจริต ที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ส่วนตนและกระทบผลประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งพฤติกรรมบางประเภทมีการบัญญัติเป็นความผิดทางกฎหมาย มีบทลงโทษชัดเจน แต่พฤติกรรมบางประเภทยังไม่มีการบัญญัติข้อห้ามไว้ในกฎหมาย ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่คนทุกวัยทุกระดับในสังคมต้องจัดการระบบการคิดให้สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อสร้างสังคมสุจริต ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อลดพื้นที่สีเทาที่เกิดจากการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมซึ่งอาจนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันมูลค่ามหาศาลก่อให้เกิดผลเสียหายร้ายแรงที่ไม่อาจประเมินค่าได้ต่อประเทศชาติในอนาคต ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องเริ่มต้นมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม โดยวิธีการคิดแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันให้ชัดเจน เพื่อนำมาสู่พฤติกรรมที่ไม่ขัดต่อจริยธรรมอันดีงาม และไม่เป็นต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับก็จะมีงานให้นักเรียนได้ทำ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับในในหน่วยนี้นะครับ หลังจากที่เราดูแล้วนะครับว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ก็คือ การกระทำที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมีอยู่เก้าประการ นะครับอย่างที่เราได้ศึกษาแล้ว ให้นักเรียนนั้นได้สรุปเป็น mind map นะครับเป็นแผนผังความคิด ลงในสมุดนะครับ แล้วก็ ส่งครูในโน้ตนะครับในท้ายชั่วโมงนะ เดี๋ยวครูจะทำเป็น โน้ตให้นะครับนักเรียนทำเสร็จนักเรียนก็ส่งเข้ามานะครับ ส่งแล้วครูก็จะมีคะแนนให้นะครับทุกคนที่ส่งนะครับ ก็สรุปจากคลิปที่ครูสอนวันนี้นะครับให้เรียนถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำความเข้าใจในเรื่องของ ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับจำนวนเก้าอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้เรียนนั้น ทำอย่างตั้งใจนะครับ ขอให้ได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะครับ ในชั่วโมงนี้ครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้านะครับ ก็สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับ
Put your